สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอังคารที่ 21 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่า แลนด์บริดจ์ โอกาสเกิดยาก เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายกเศรษฐาทวีสินได้ไปเปิดสัมมนาโครงการ Thailand แลนด์บริดจ์ Roadshow ที่โรงแรมริทซ์คาร์ลตัน ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีผู้คนสนใจมากมายนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อเชิญชวนเอกชนพิจารณาการลงทุนในประเทศไทยในอนาคตข้างหน้า นายกเศรษฐาไปบรรยายสรรพคุณของโครงการนี้ว่าจะช่วยในการระบายสินค้าข้ามโลกในทวีปเอเชียให้ง่ายกว่าเดิม ไม่ต้องผ่านช่องแคบสิงคโปร์ โครงการนี้จะเป็นเส้นทางเพิ่มเติมที่สำคัญเพื่อรองรับการคมนาคมขนส่งซึ่งนับวันมีแต่จะโตวันโตคืนขึ้นในอนาคต และก็ยังเชิญชวนคนไทยในสหรัฐเนี่ยตื่นจากฝันให้กลับประเทศไทยโดยรัฐบาลยืนยันว่าทุกคนมีงานทำแน่นอน ทำความเข้าใจครับ แลนด์บริดจ์คือสะพานเศรษฐกิจภาคใต้ ที่เชื่อมต่อระหว่างท่าเรือน้ำลึกสองฝั่งคือฝั่งอ่าวไทย กับฝั่งอันดามัน เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ระหว่างพื้นที่จังหวัดระนองกับจังหวัดชุมพร โดยการสร้างเป็นทางหลวงมอเตอร์เวย์ 6 ช่องจราจรควบคู่กับการสร้างทางรถไฟในระบบทางคู่ความยาว 90 กิโลเมตรพร้อมด้วยไพป์ไลน์หรือว่าการขนส่งทางท่อเพื่อขนของเหลวอย่างเช่นก๊าซหรือว่าน้ำมัน อธิบายง่ายๆเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้หรือที่เรียกกันว่า Southern Seaboard เชื่อมระหว่างอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดกระบี่ซึ่งสร้างมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่า Southern Seaboard เนี่ยไม่มีการวางท่อขนส่งน้ำมัน ยังไม่ได้สร้างระบบการขนส่งทางราง ในที่ว่างตรงกลางระหว่างถนนจึงรกรุงรังชาวบ้านเข้าไปจับจองปลูกปาล์มปลูกน้ำมันปลูกยางพาราจนแทบจะมองไม่เห็นความทันสมัยแล้วนะครับ มีข่าวว่าชยธรรมพรหมสอนซึ่งเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ย บอกว่ากำลังเตรียมกฎหมายพิเศษที่เป็นลักษณะเดียวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่า EEC เป็นแรงจูงใจให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในแลนด์บริดจ์ เราเชื่อว่าโครงการแลนด์บริดจ์ต้องมีคนคัดค้านแน่ๆอย่างน้อยๆก็ NGO แหละครับเหมือนกับที่เคยคัดค้านโครงการ Southern Seaboard มาแล้ว สิงคโปร์เองเนี่ยก็คงไม่นิ่งดูดายเหมือนกัน คงไม่ปล่อยให้มีการตัดตอนการขนส่งสินค้าระดับโลกโดยไม่ผ่านสิงคโปร์แน่ๆกลุ่มสนับสนุนขุดคลองไทยเองก็ต้องออกมาคัดค้านแหละครับเพราะมองว่าโครงการนี้เป็นงานหินเกินไปสำหรับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินและจะไปกระทบกับหลายๆด้านด้วยกันนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและก็ด้านความมั่นคงของชาติซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้คุ้มค่าและเหมาะสมก็คงจะขุดคอคอดกระตั้งแต่มีการศึกษาในสมัยกรุงศรีอยุธยาไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะทำจริงๆเนี่ย ควรจะไปต่อยอดโครงการ Southern Seaboard หรือไม่ก็นิคมอุตสาหกรรมจะนะที่จังหวัดสงขลาดีกว่า ซึ่งเอกชนเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ที่ล่าช้าก็คือภาครัฐแค่นั้นเอง ทะเลในภาคใต้เนี่ยมีแม่น้ำมีภูเขา ทะเลกว้างไกลเป็นธรรมชาติที่สวยงามทั้งฝั่งอันดามันและก็อ่าวไทย เราควรจะเก็บทะเลให้เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วก็รักษาทะเลเอาไว้ให้ปลาทูให้ปลาเก๋าเนี่ยได้เจริญเติบโตเป็นอาหารให้ลูกให้หลานคนไทยจะดีกว่าไหมครับ ดีกว่าที่จะเอาไปลองผิดลองถูกหรือเปล่าล่ะครับ